สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้มาหาลูกออโต้นะครับ ตัวแม่ครับผม ไปกรุงเทพฯ นี่ครับ แม่สีขาเอียงๆ นี่เนาะครับเนาะ ครับผมก็สิเป็นนกพร้อมผสมเนาะครับเนาะ ลูกออโต้ เบิดโตขายแล้วพี่น้อง เอานกพิการขาย เอานกพิการบัดนี้ <laughs> ขายนกพิการครับ ก็บ่ได้ขายแพงนะครับ เพิ่นก็สิเอาไปผสม ก็แล้วแต่ท่านใดพอใจบ่พอใจเนาะครับเนาะ พอใจเอาก็เอา บ่ได้ว่ากันครับผม อ๋อ ลงกรุงเทพฯ เดี๋ยว เอ้า ช่วงดินแห้งแท้ แล้วขอนกป่าจักโตแด่ว่าซั่น แถมนกป่าจักโตแด่ ได้ครับ ได้ เดี๋ยวจะจับให้ ตัวใดล่ะเนี่ย นี่บ่ ตัวนี้เสียงดีเด้ออาจารย์นี่ แม่นบ่ล่ะ แข้งแตก เอ้า แม่นบ่ ขาวๆ นี่บ่ นกแข้งแตกตัวนี้ บ้านแม่นตัวนี้ครับนี่ โอ้ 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 แข้งแตกตลอดครับ ใช่ล่ะ โอ้ย แม่นบ่หั่น จั่งใด๋เราสิได้โตพี่น้องเอ้ย ไล่มา ไล่มา ละได้ช่วงชุลมุนนี่ละ เอา แม่นบ่ครับ แข้งแตก นกเอาไว้ประมาณ 3 เดือนแล้วครับผม ซ้ำไว้ ถ้าแม่นเนาะ ครับ แข้งแตกตลอดครับผม แต่ว่าตัวนี้มีเส้นด่างเส้นหนึ่งอยู่ข้างหลังนะครับเด้อ แถมอาจารย์เพิ่นไปเนาะครับเนาะ อยากได้นกป่าจักโตว่าซั่น ถ่ายขนจนถ่ายขนแล้ว โดนมาโดน 3-4 เดือน แข้งแตกตลอดเด้ออาจารย์เด้อ แถมให้ ครับผม เอา ก็เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ลูกนกแม่พร้อมผสมครับ เป็นลูกของซีตานะครับเนาะ หยังคือส่งนั่นแท้มันนี่ดู ส่งบินบ่เป็น นกป่าตัวหนึ่งพี่น้อง จ่งไว้แต่เอาขึ้นชานเนาะครับ เห็นลีลาแกดีซั่นดอก เสียงก็ดี เป็นจั่งใด แต่ว่าบ่ทันขันจักเทื่ออยู่ เก่งหลายอยู่ป่า แต่ว่าอยู่บ้านบ่เป็นชาติ ครับ อันนี้ก็สิได้ไปส่งนกแล้วเนาะครับ อันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ทางกรุงเทพฯ เด้อครับ ที่กลับมาเอาอีกเนาะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนเด้อพี่น้อง บาดนี้ไปส่งของกันครับ สวัสดีครับ